สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นนะคะ จากเพจ Mitsubishi สุนทร by sale baifern ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นอยู่กับรถ Pajero Sport นะคะ GT Premium นะคะ สีเทาดำคันนี้ค่ะ เฟิร์นจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมว่าแต่งยังไงกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเรานะคะก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของรถ Pajero Sport คันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าตกแต่งยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวอักษรนะคะ Pajero Sport นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแท้นะคะจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ อันนี้ถัดลงมานะคะ กระจังหน้าค่ะ ก็ทำสีดำด้านนะคะ ด้านข้างก็ทำสีดำด้านที่เป็นคิ้วนะคะ กระจังด้านหน้าเหมือนกันนะคะ โดยปกติแล้วจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็ทำเป็นสีดำด้านเพื่อให้เข้ากันกับตัวรถนะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นกรอบป้ายนะคะ แบบ Ralliart นะคะ อันนี้ก็ทำให้เข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ กรอบป้ายก็เป็นสีดำก็คือดูดุดันไปแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นชายกันชนนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะทำสีนะคะเหมือนกันเลยค่ะ เป็นดำด้านเหมือนกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องใส่ชุดแต่งนะคะ คือพ่นสีไปเลยเป็นสีดำด้านนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยค่ะ ว่าแต่งยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะแล้วเรานะคะก็มาอยู่ด้านข้างนะคะ ของรถ Pajero Sport คันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะไล่จากด้านบนมาก่อนเลยนะคะ ด้านบนนะคะราวหลังคาทำสีแบบดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ ปกติเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ถัดลงมาค่ะที่เฟิร์นติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นกันสาดข้างนะคะ ของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะคะ ฟิล์มนะคะเซรามิกไฮคูลนะคะ รับประกัน 7 ปีค่ะ ความเข้มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 40% 60% หรือ 80% นะคะ ถัดลงมานะคะ คิ้วขอบกระจกนะคะ ปกติตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ยาวจนถึงด้านหลังเลย อันนี้เฟิร์นก็ทำสีดำด้านให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงมือเปิดประตูนะคะ ด้านนี้นะคะ ปกติเป็นสีโครเมียมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราก็ทำให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน พร้อมกับเบ้ารองมือนะคะ กันรอยนะคะ ของแท้นะคะ จากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นตัวครอบกระจกด้านข้างนะคะ ก็ทำสีให้เป็นดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะคะ อันนี้ของแท้จากโรงงานเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะสังเกตง่ายๆนะคะ ว่าจะมีซิลิโคนนะคะ ซีลมาให้แบบ ดีนะคะ กว่าของที่ไม่ใช่ของแท้เนาะอันนี้คือจะดูกันแบบง่าย ๆเลยนะคะ ว่าจะมีซิลิโคนซีลเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นของแท้ก็คือเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถัดลงมานะคะ ล้อนะคะล้อแม็กปกติตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแบบ two-tone นะคะ เป็นแบบโครเมียมดำนะคะ แบบดำดำเงาเนาะอันนี้ก็คือพ่นดำด้านนะคะ ทั้ง4ล้อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายเลยค่ะ ค่ะแล้วเรานะคะก็มาอยู่ที่ด้านท้ายนะคะ ของรถ Pajero Sport คันนี้แล้วนะคะ ก็ทำสีนะคะเพิ่มเติมนะคะ ตรง ส่วนของ คิ้วนะคะ ฝาเปิดประตูท้ายนะคะ ปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แต่เราก็ทำเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ถัดลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชายกันชนนะคะ ปกติแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เราก็ทำให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อเข้ากันกับตัวรถทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือทำสีทั้งหมดก็จะเป็น 10 จุดทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำสีโครเมียมทุกจุดนะคะ แล้วก็ทำสีที่เป็นสีบรอนซ์เงินทุกจุดเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Pajero Sport นะคะ GT Premium คันนี้นะคะ แต่งแบบ สีดำด้านนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ จะไม่ค่อยเห็นกันมากนักนะคะ ก็อันนี้เป็นการทำสีแบบดำด้านนะคะ ทั้งทุกจุดเลยที่เป็นโครเมียม หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้ก็คือสวยตามแบบลูกค้าที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาหาเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0984450721 นะคะ ID Line ก็เป็นเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0984450721 นะคะ search Line ก็คือขึ้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.